ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ ค่ำคืนนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ นะคะ ก็อาจจะหลุดมั่งอะไรบ้างนะ เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ลาวสามัคคีกันก่อนเลยนะคะ ลาวสามัคคีนะแต่ว่าถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP นะคะ 599 บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดชีพเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทัก ID Line มาได้เลยนะคะ หน้าช่องนะคะ ลาวสามัคคีวันนี้เราจะให้ทุกคนนะคะรูด 5 นะคะ นะวิ่ง 6 นะทุกคน วิน 1 0 7 8 ให้ทุกคนเอา 5 กับ 6 นะคะ มัดกันให้หมดจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลข 6 นะ ก็เอามาวินแค่นี้พอนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบเลข 5 ให้ทุกคนเอาเลข 6 มาวินนะคะ แล้วแต่เทคนิคนะ ใครชอบเลขไหนเอาเลขนั้นมาวินนะคะ และ ตัวเจาะนะ เราจะเจาะให้เป็น 17 15 18 นะคะ 17 15 18 นะคะ ตัวนี้นะ เจาะเลข 3 ตัวให้เป็น 1 0 7 5 6 8 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวจะเป็น ลาวสตาร์ VIP นะลาวสตาร์ VIP นะ ของวันที่ 6 เราจะให้ทุกคนรูด 7 วิ่ง 6 วิน 8 5 0 3 ทำเหมือนเดิมนะคะเอาตัวนี้มามัดกันให้หมดนะคะจะได้เด่น2ตัวบนล่างแต่ถ้าไม่ชอบเลข7ให้เอาเลข6มาวินตามนี้นะคะ ชุดเจาะให้เป็น05 06 07นะคะ05 06นะคะแล้วก็07 56 57 67นะ เน้นนะคะ SB เน้นให้คือตัวนี้นะคะ เน้นนะคะ ตามนี้เลยนะทุกคนตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์นะคะ รูด7วิ่ง6 1058นะคะจับมัดกันนะคะ หรือว่าจะชอบตัวนี้ก็มัดตัวนี้กันไปเลยค่ะนะ ชุดเจาะ15 17 18 57 58 78นะคะ ชุดเน้น งบน้อย นะคะระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ตามนี้นะชุดเน้นนะคะ ตามนี้นะคะ ต่อมาดาวโจนส์ VIP วันที่7นะคะรูด0วิ่ง6เอาไม่ใช่ดีหว่าผิดอันอันนี้มันลาวประตูชัย รูด5วิ่ง6 18 47 นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม มัดกันให้หมดนะคะจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ หรือถ้าชอบเลข6ก็ทำเหมือนเดิมนะคะมัดกันนะคะ ชุดเจาะ 45 46 48 56 58 68นะคะ ชุดเน้นนะคะชุดเน้น ตามนี้นะคะชุดเน้นนะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ ระวังเบิ้ลอาจจะเบิ้ลได้นะคะเบิ้ล ได้นะ ตามนี้นะคะชุดเน้นนะคะ ชุดเน้น ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนจะได้ประมาณนี้นะ และถ้าใครสนใจเข้าห้อง VIP นะคะ599 บาทตลอดชีพนะทุกคน599 บาทตลอดชีพนะและฝากอีกหนึ่งนะคะก็คือแอดบีนะคะ เปิดร้านใหม่นะเปิดร้านรองเท้าเด็กกิฟต์ช็อปนะคะคือรองเท้าหัวโตเด็กนะคะในราคาถูกของวันที่8นี้นะแอดบีจะไลฟ์สดขายใน YouTube นะคะแอดบีจะขายไลฟ์สดขายใน YouTube ให้ทุกคนนะคะถ้า มีลูกเด็กเล็กแดงนะก็ช่วยกันอุดหนุนได้นะคะ ช่วยส่งเสริมช่วยอุดหนุนแอดบีนะคะหน่อยได้นะคะก็คือเปิดใหม่ของวันที่8นี้จะเป็น1แถม1นะคะ1แถม1นะ1แถม1นะคะอยู่ในราคาที่139 บาทได้2คู่เลยนะคะ1แถม1นะ ทุกคนเปิดร้านใหม่ช่วยกันอุดหนุนแอดบีนะคะ1แถม1เท่านั้นนะคะ วันที่8นี้นะทุกคนช่วยกันได้อุดหนุนกันได้นะคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนเด้อทุกคนนะเดี๋ยวจะให้ดูนะรองเท้าเด็กก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะรองเท้าหัวโตนะอันนี้คือแค่ตัวอย่างสวยน่ารักนะคะดูสิน่ารักมากๆเลยอ่ะดูนะ มีหลายคู่มากนะคะ มีหลายคู่หลายแบบนะ ตามไซส์นี้เลยนะคะทุกคน 2 คู่ 139 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ